สบายดีจ้าพี่น้องสุขุสุ
สบายดีพี่น้อง
ดีพี่น้อง
คน เมื่อนี้กาสมวยกับมันมา
โอ้ยมีแห้งแม่
พาเด็กๆมาหานั่นป้าน้อย
ดึงดึงขึ้นเออ
เมื่อนี้ก็ได้
ดึงเอานี่ขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
เพราะว่า
เอาเหนียว
เอาขึ้นอีก
อืมแม่น
ให้อยู่ได้คนทอง
น้อง
ขอ
โอ้ยเย็นมีแห้งเลยเออเอาได้เลยได้เลย
มื้อนี้สาวหมวยสิเฮ็ดหยังให้อีสู่กินนี่
เฮ็ดขัวบักเซเวอร์ออกมาหานั่นลุงวันพี่น้องเมื่อนี้ออกมาให้เพิ่นดึงอันอีหยังก็เฮ้ยเอ็กเซนบ่เออเอ็กเซนให้พี่น้องให้ลุงวันดึงเอ็กเซนให้เขาเขาน้ำเพิ่นเขาห่วงเพิ่น
ส่งสาวหมวยนะผ่านเลยพี่น้องเอ้ย
ผ่านชั่วโมงผ่านแล้วคนผ่านแล้ว
ส่องสมวยกับสมงผ่านแล้ว คนก็ผ่านขอบมกขอบใจ FC ทุกคนเด้อที่ติดตามสมวยที่เบิ่งสีส้มสมวยพี่น้อง
แม่นะต้องขอบคุณ FC เนาะ
ขอบคุณ FC ทุกคนแมน
ป้าเขาอยู่ในกลาง
กับ FC แล้วเบิ่งจึงผ่านเนาะ
อืม
เขาอยู่เออคันเขาอยู่ในมันมันหอนทั้งกี้เอ้ย
ขัวหมักเซเวอร์ได้อพี่น้องเลยขัวหมักเซเวอร์ใส่ซีนหมูให้เด็กๆป้อเด็กน้อยชำมาลายเถอะเฮ้ยมื้อนี้
ลายอะไร
ยั่วๆอยู่
เรียนบอกมัน
เขาถ่ากินข้าวสลูสลอนอยู่พี่น้อง
ยัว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 เห็ดโลดเห็ดของกินให้เขากินนะ
แต่เช้ามากายังบ่ได้
ซื้อสิ้นหมูมาแต่มื้อนั่นพู้นแหละ
โอ้
โลหนึ่งอันนั้นหมูเห็ดชิ้นดาดพู้นแหละ
วานนี้
อืมมื้อวานเนี่ยแหละ
เออหากอยากแข็งแล้วเอาเข้าซ่องผิดบ่นี่
ลืม อ้าวบ่เข้ามันกันเน่าอะเนาะ
บ่เน่าดอก ขอบใจขอบใจ เอาไว้ก่อนอันนี้
อันนี้สำคัญ
แนวสำคัญได้อันนี้
ไอ้ที่อันนั้นเนาะโอ้ยน้องนัดแม่ก็ฮ้อนลูกหล่ะ
ถือในลูกมือแม่เปื้อนแนวสำคัญอย่าพาออกปะได้ <laughs> เนาะพี่น้องมื้ออื่นสิไปกวดพี่น้องเอ้ยสิไปสิถ่ายให้เบิ่งดอกตอนไปกวดนะเบิ่งในคลิปสมวยหั่นแหละ ปวดหัวแห้งแห้งคอยหาย่านคอยเป็นอันไขมันน่ะเด้
อืมอะไรทั้งแม่
ย่านได้พี่น้องเป็นไขมันตุ้ยหรือจ่อยก็เป็นได้อคู่มือนี่พะมันโรคพยาธิจะเข้ามาหลายเนาะเฮ้ยเนาะคู่มือนี่ฮะเพราะว่าข่อยเคยเป็นไขมันข่อยบ่เคยเป็นจักเทื่อแหละข่อยมาเป็นตอนน่ะบ่ฮู้คิดว่าตัวเองอันเจ็บหัวละละพี่น้อง เป็นแต่ปีกายเนี่ยมันเฮากินแบ่หั่นเด้แล้วขึ้นเลยแต่พุ่นมา
เป็นตังทรงกันได้ไขมันหลายไขมันโอบหลาย
ไขมันโอบลายนะ คิดแล้วบ่
ไขมันโอ้ย
อุ้ย
โอ้ยน้องเหมียว
น้องเหมียวเห็ดหยังกันนะโอ้ยตกใจเลยน้องเหมียวกับแพงใจตากแดดนะไอ้กี้แดดแท้ๆลูกเข้ามาเข้ามาเหมียว
นี่ มักเซเบอร์กะไลเติบพี่น้องเกือบเต็มซาม
มาสบายดีพี่น้องมา
ขึ้นเล่นเทิงๆไปลูก
สบายดีดอกลูกล่ะเมื่อกี้
สบายดีพี่น้องกว่าเอาอาประตูสุขคนเด้อจ้า
เอ้ย ยิ่งให้เบิ่งด้วยแขวฮะ บ่โป่งจักเถื่อพอดีหาเดือนเลยไอ้แพงกี้เฮือนนัดหัวน้องขัวมักเซเวอร์เนาะแครอทมีบ่นัด
มีมีหัวหนึ่ง
แครอทมีในตู้เย็น
ไปกวดวินวินบ่ยาเนี่ยโอ้ตายแล้วเป็น
บ่ได้เป็นเป็นไขมันเป็นยังไงทางทรงเนี่ย
ข่อยบ่จักและไขมันเป็นอะไรตั้งทรงเป็นอะไรข่อยจึงสิไปหา
แต่ไขมันโอบมันก็วิ่งคือกันนั่นแหละ
บ่เขา
วินได้นั่นนั่นแหละเจ้าอาจจะกินหมูหลายเด็กน้อยก็เป็นคู่มือนี่ฮะ
เป็นหมดบ่ว่าเอาเอาเจ้า
บ่ได้ว่าแต่ผู้เฒ่าผู้ใหญ่
ยา กับน้องทอนน้องทอนน้องปินปิน
อันอันนั้นให้แน่
น้องเหมียวไปน้องเข้าไปน้องปินพร้อมไปลูกไป
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มานั่งเล่นพี่น้องเอ้ย
เออ
นั่งยิ้มนั่ง
ฮ้อน
ได้ยินเสียงแจ้วแจ้วแล้วค่ะ
หัว
ย่างมาเนาะ
ย่างมาแล้วโย
แม่น
เสียงดังฟังชัดนี่แม่นโลดเลยบอก
แม่นสมวยแล้วแหล้ว
มาหาแล้วคุณแม่หมวย
มวยชวนชิม คุณ
มาหาคุณแม่หมวย
หาคุณแม่รวย
โอ้ย
แต่สิขัวซีนหมูให้เด็กๆกิน
เบิ่งหน้าเจ้าของกระโซมแหง
เด็กๆหิวเขาว
อืม
อืมข่อยหั้นสาธุว่า
แล้วพันได้เห็ดก็คอยก็ได้นะ
น้ำมันกินหมูกินอะไรข่อยสิหยุดก่อน
ได้เลยคือเจ้า
ยัง
ข่อยกินหมูน่ะ
ใส่ว่าอันนั้นเจ็ดเมี่ยงเฮ็ดนะแม่สิกินน้ำลายคนเนี่ยเมี่ยงเนี่ย
พันเฮ็ดแม่ครัวคอยยังให้
แม่มักเดือแล้วอยากอยู่
อะไรแซ่บได้ฮะ
แม่ครัวคอยมาก่อน
เออ ไปแม่ให้อ้นน้อยหา
กินนะแนวนี้คันมันๆแล้วสิหยุดก่อนมื้ออื่นสิไปกวดมื้ออื่นในเรื่องของ
ตำนะ เออ
ให้แม่ครัวเนี่ยก่อนนอนก่อน
เรื่องนะ
แม่ครัวนอนอยู่บ่
ซอยหมักเสเวอร์นี่แหละ
ยาวแล้วค่ะแม่ครัวนอน
ให้แม่ครัวนอนก่อน
แม่ครัวนอนแล้วอยากยาวนะแม่
แม่ครัว แม่ครัวอ้นบ่แม่ครัวอ้นน้อยบ่โอ
แม่ครัวอ้นน้อยเราเฮ็ด้แซ่บเด้
ให้แม่ครัวนอน
อ้าวก็แนวมันแล้วคือสีมือ
ใส่มะขามเปียกเนาะอ้นเนาะ
เออแซ่บได้นางอ้นเฮ็ดกับข้าว
นางเอาเอาขัดลม
ยายปุ้งนี่ก็เฮ็ดแซ่บอยู่ฝีมือเราก็ได้เรื่องอยู่
เมื่อยแล้วเดี๋ยวนี้ยายปุ้งนะ
ว่า คอยเมื่อยแล้วคอยนักท้องนักใส่
จักเดือนแล้วก็อ้น
เขาเจ็ดเด้
หกเดือนปลาย เก้าเจ็ดนะ
อืมเจ็ดเดือน
เขาเจ็ดเดือนแล้ว
เดือนนี้ก็ เดือนเจ็ดเนาะเดือนแปดเดือนเก้า
เก้าเดือนเก้าก็ได้งานกำ
เดือนเก้าปลายผู้นแหละเนาะเพิ่นสิพาออกเพิ่นว่า
โอ้ยอย่าเผาเว้าคันออกง่ายธรรมชาติได้แล้วก็ออกธรรมชาติอย่าเผาเรื่องเว้าเรื่องผ่า
พากันงานกำคือเก่าแหละ อ่าลูกเราใหญ่ได้หมวย
เฮ้ยแพงกี้สามโลครึ่ง
แต่หมอก็เบิ่งก่อนผ่าหรือบ่ผ่า
ให้หมอเบิ่งก่อนว่าสิได้พา
กัดมดลูกเจ้ามันอ้าก็ได้ออกธรรมชาติให้ออกธรรมชาตินั่นอย่าผ้าคือข่อยนี่เจ้าฮู้บ่พ้นผ่าข่อยมันเป็นอะไรผ้าสิพ้นสิตกผ้าดังน่ะข่อยเจ็บแล้วทางนี้ปวดแล้วคนปากหั่น
เขาปากเอออันหลายคนเขาคืออันนั้นใช่
เขาก็เจ็บคือกันแต่เขาเจ้าเขาบ่ได้บอกอาการเจ้าคือเอ้ยคือน้องเอ้ยเอ้ยเขาสิบอก
ข้อยก็พากันนี่ข้อยก็มีห้อยค่ะ
เออ อ้าวก็ห้อยปาก็เจ็บกระพ้นสิตก ขนาดยิบนี่
บ่นะข้อยบ่เจ็บนะข้อยธรรมดา
โอ้ยไปเว้า
ข้อยบ่เจ็บแต่ว่าข้อยเจ็บเนาะข้อยก็บ่ว่า
เจ็บข่อยนี่ฝนสิตกผ้าสิลงนี่เฮาคึมแล้วเฮาปวด
มันมัน มันก็เกี่ยวกับ
สั่งแล้วเด้อ
โลดคันๆ
สุขภาพผู้ใดลาว
สุดนะ
อืม
สั่งแล้วสองมือฮอด
แพ้ลื่นหรือแพ้นม
บ่รู้จักแล้วก็ติดตามที่เรื่องน้ำหลังนั่นแหละ
เออ สั่งรถสั่งรถสุดนอน
นี่
สามสิบปลายพัน
เออ
สองมือฮอดเด้อ
น่ะ
สาธุ
ว่ะ
เออเออฮอดแล้วค่อยสิ
นุ่งเครื่องออนไลน์บ่เดี๋ยวนี้
ไปเอาดอก
เก็บเงินปลายทาง
สุดนอนพี่น้องเอ้ยสั่งสุดนอน
นุ่งเครื่องออนไลน์บ่เดี๋ยวนี้
หาก็ครั้งแรกค่อยเลยอันนี้สั่งนะ
อืม
ข่อยบ่เคยครั้งแรกในชีวิตจักเทื่อข่อยบ่ได้นุ่ง
เออ
ของ
จักเทื่อพี่น้อง
อันนี้ครั้งแรกเลยเนี่ยสั่งออนไลน์เนี่ย
โอ้ยแหงบ่เห็น
อยู่เวียงจันทน์บ่
ของน้องนัดของน้องนัดพี่น้อง
จักแหละนั่นน่ะ ทางให้เพิ่นสุดนอนสุดหนึ่งก็อัน
ไม่ใช่
ร้อยบาทเนาะสุดละร้อยบาทเนาะ
ซ้ำกับบ้านเฮาได้
ร้อยบาท
เอ๊ะ
ร้อยบาทได้หมวย
ร้อยบาทเออร้อยบาทก็ไล่ซะสามสิบห้า
เบิ่งแพมันน่ะ
สามสิบสามพัน
คันแพค่ะคือนั่นนี่แค่แน่นี่คันว่าเป็นแพลื่น
โอ้ยลดสองพัน บัตรเจ้าเสียค่าปากอีกบัดนี้
เอองามนี่เด้อ
สามชุดนี่นะ
อืม
ของคอยอันนี้
เข้าเด็กเขาเขาเอาชุดเออเออชุดเอองามงามตรงงามเออลายนี่ก็คักเลยสายลุงนะ
สามชุด
ราคาเดียวกันบ่
แสนแปดสิบเก้าพันห สุด
อืมถืออยู่หกสุดแสนแสนแปดพอนุ่ง
ถูกอยู่ใดออนไลน์กันเนาะพอหนุ่งอยู่ใด
บ่ ก็บ่ถือมาซื้อแท้ก็ซ้ำนั่นแหละสุดนอนมันก็ซ้ำนั่นแหละ
ก็บ่ถูกซื้อแท้
คันซื้ออันความหมายว่าเฮาซื้อบ่ได้สั่งทางนั้นก็ซ้ำกัน
อืมแม่นแหละ
ถือละมาเออสุดละร้อย <laughs> หกสุดก็หกร้อยบาท
เอา
คันลื่น
แม่นแหละ
คือซอยยาวแนวนั้น
ให้เขาซอยแนวใดอันนี้
คือบ่เฮ็ดเป็น
มันม่วนเข้าปากยากข่อยว่า
เออ
อืม
เฮ็ดสั่นๆนี่
อืมก็ละมักยาว
เด็กน้อยนะเขากินนะ
อืม
หึ
สิเฮ็ดให้เด็ก
เบิ่งเฮ็ดเอานี่บ่ซะเอาจักสีบ่จักสีเอาบ่
เด็กๆกิน คือมันบ่เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อันแบบ
อะ
ข่อยลองเฮ็ดแบบบ้องแบบของข่อยดู
เอาลองเฮ็ดดูเจ้าเฮ็ดดูเอาเฮ็ด
คือบ่เฮ็ดอันนี้โลดนี่แล้วก็ขัวโลดหั้นนะ
อืม ป้าบ่ใหญ่เพิ่นบ่นะ
อันยังไง
โอ้มันบ่
บ่อย่าบ่ย่านว่ามันบ่บางบ่หยังอะนะ
มันอ่อนโพดตัวเจ้าเฮ็ดนะ
อืมมามา
บ่ดีกว่าบ่ค่อยว่า
แล้วแต่
เนาะมันกินง่ายเนาะ
อ๋อมันยาว
มันยาวตัวนั้น
นะอะแล้วแต่ดอกว่าข่อยก็แค่อั่นคอมเมนต์เจ้าซื่อๆ
อืม
คอมเมนต์
มีคอมเมนต์ในพี่น้องคอมเมนต์บ่ได้จับโทรศัพท์บ่ได้คอมเมนต์ปาก
บ่ คอมเมนต์เดี๋ยวนี้แล้ว
ทางนั้นก็หัวเลย
เพิ่นก็สิคั่วซี้นหมูให้เด็กๆกินพี่น้องเอ้ย
เออ ช่วยในหันนะ
อืม
ข้อยเฮ็ดนี่พัด
ไง
บ่แม่นอันนี้ได้ข้อยเฮ็ดนะ
เอาอีกแล้ว
ส่ำนี้ได้ส่ำนี้นิ้วก้อยแบบหนาๆได้ข้อยเฮ็ดนั่นบางๆเนาะข้อยบ่เฮ็ดบางๆอันนี้ค่ะหลายคนหลายเป็นเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เห็นก็คือกัน
เฮ็ดบ่คือกันนะเออเฮ็ดอะไรกับข้าวปากคือเก่าอะไรเนาะพี่น้อง
อืม เฮ็ดบ่คือกัน นั่งเว้ากันเล่นนี่แหละ
โอ้ยอืมพากันหัวแล้วบัดนี้
อากาศร้อนเนาะมื้อนี้ฮะอยากกินเมี่ยงจังว่าคนน้อยก็ยังหลับอยู่
เอาไปให้แม่ครัวข่อยก่อนให้แม่ครัวข่อยเฮ็ดให้กิน
เฮ็ดซุ่มกันเด้อ เฮ็ดซุ่มกันเนาะหมวย
นอนเว้นเอ้าคือเห็นเราอันเข้าคลิปไปนอนอยู่บ้านผัก
เออกับไปนอนกับ
อืมไปนอนพุ่น
นางน้อย นางนัด
น้องนัดสามคนของแอร์
อืมเห็นอยู่
กำลังให้บรรทมอยู่
แอร์เขาผัดบ่เย็นคือแอร์
บ่เย็น
นางอ้นได้
ปรับเอาเย็นเบิดแอร์ไผก็มาเราเรื่องปรับ
น้ำยาเราหมดตี้
เอาหากับเก่าเดี๋ยวเว้าไปแล้ววันนี้
ปีปลายแล้วได้
เฮ้
เป็นปีได้บ่ว่าสิสองปีแล้วเขากะ
ว่า
ป๊าบสิบ่ว่าจังไดเนาะมันก็หมดแล้วน้ำยาเนาะ
บ่อันน่ะความหมายว่าอันนั้นเขาคือว่าบ่ได้มีไผเข้าไปนอนก็ดอกกระเดีย
เนาะพี่น้องเนาะ นะ
คือบ่มีไผเข้าไปนอน
มีอยู่ช่วงหนึ่งเนาะ
อืม
อืม
เขาเปิดเป็นมือเป็นเวน
เอาออกแน่อันน่ะประวันเอาออกแน่เออย่างบ่เป็นและแคบแท้ๆว่ามันกว้างก็ว่ามันกว้างไปขายออก
อืม อืมอืม
รักษาบ่ได้ขายออก
มันกว้างคลายออก
บัดมันกว้างก็ว่ากว้างโอ้ยเดินกว้างแท้เออหญ้าหลายบ่ได้บ่ได้หญ้าหลาย
บัดแคบเขาว่าแคบเลย
รักษาบ่ได้อีกเพราะว่าอันใดก็
รักษาบ่ได้อีกเนาะพี่น้อง
มาแล้ว
โอ้ย
พอยังอยากได้ออกไปหันสิบเมตรแล้วสิขายเท่าใด
อืม ขายอะไรเราสิขายน่ะ
เท่าใด
ครัวออกแล้วแหละ10 เมตรก็งามแล้วแหละ
พูน ถามหัวหน้าพุ่นเด้อ
หัวหน้า
หัว
ฮะ
แสนสาวป้าตัวเว้า
อู้ แสนสาวแพงโพด
เวอร์เว้าจังกะ
เออ
แสนหนึ่งช้าเนาะ
แสนหนึ่งกับเม็ดละหมื่น
เออแมตละแมตแมตละหมื่นแหละลุบอีกบ่แปดหมื่น
ยังหนักอยู่ก็แม่นแหละ
เออยังนักอยู่ได้
ช้าเนาะอ้นแปดหมื่นซะเนาะ
แม่นควมอะไรเออน่าถือใจคอยนะสาวมันก็ได้
ต่อแม่
อืมคันแปดหมื่นน่ะพอพัง
บอกให้
อืม
เอาบ่เลย
โอ้ยอยากได้ซั่นแหละ
เอาบ่เอาแม่อ้นแปดหมื่นพอพังได้สิบเมตรมันผัดยาวกว้างลงชุด
พอพังได้สิบเมตร
เออมันยาวหั้นนะ
เฮือนเลย
ปลูก
ขอยเอาลงเนี่ยยาว
อืม
ปลูกหมากไม้หมากตอกที่เขากินได้เห็ดสวนครัวเลยอ้นเลยโอ้ยสบายเนาะ
อืมแม่นแม่นเจ้าก็อาศัยว่ามันกว้าง
หดน้ำหดในเนาะพี่
มันบ่ใหญ่มัน
ข้อยบ่อยากมันแคบมันแคบโพด
น้องเนาะ
ดินติดเฮือนน่ะนี่ดินเต็มเฮือนเอาออกอีก
เออ
เอาออกอีกแล้วโอ้ย
นะสาวเว้าหั่น
มันน่ะโพด
งามเลย
อืม
งามเลย
คันข้อยถมอีกก็เป็นห้าหมื่นพอแล้ว
ได้ถมอีกแล้วเพื่อเขาเห็ดสวนปอกสวนครัว
บ่ฮอดดอกล่ะ
ฮอดนี่นะ
เนาะ
อื
นี่ อันนี้นี่ยังฮอดนี่
ม ฮอดแล้วมันกว้างอะนะ10เมตรหนึ่งอะนะมันก็บ่ฮอด50,000ดอกคันถมน่ะ
หมื่นหนึ่งมันสิ
อืม
พอจะบอก
บ่ว่าดอกหมื่นหนึ่งสองหมื่นปลายสามหมื่นเฮาก็ดินน่ะมันก็บ่ได้ลุบแห้งได้อ้น
สามหมื่นพอดีงามสาเออ มันเพียงกันอยู่
บ่ได้ลุบแห้งดินมันดินดินเพียงใด
เออดินมันงามเด้ดินมันเพียงกันเลยเด้ดิน
อืม
ดินงาม
เป็นอันนี้ก็เว้าสูงสูง
คลิปนี้สาวหมวยชวนชิมก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวหมวยชวนชิมหน่อยเด้อจ้า ขอบใจถูกคอมเมนต์ถูกไลค์จ้า
ลาไปก่อนจ้าพี่น้อง
บ๊ายบาย
บาย